วันนี้เราก็มาหาหน่อไม้จ้า ยุงมาก ยุงเยอะมาก <laughs> เหนื่อย ตัดเสร็จแล้ว พักก่อน มาหาเป็นหลายปีแล้วนะ หน่อตรงเนี้ย ดูสิ ดูผลงานของเรา ผลงานของเราวันนี้นะคะ หน่อแบบว่ามันไม่ใหญ่แบบนี้นะ แต่ว่าได้ขนาดนี้มาแบบสวยนะ แบบนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าสวยอยู่ อันนี้เล็กไป ไม่เป็นไรเราเอาไปทำอย่างอื่นเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะไปแกงนะคะ เนี่ยมันก็ได้แบบอวบๆอย่างเงี้ย สวยนะจ๊ะ เออ เนี่ยค่ะอวบๆอืม ยุง ยุงเยอะ ได้แบบอันใหญ่ๆอยู่แค่อันเดียวนะ อันนี้ก็เป็นโลแล้วนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาอีก บ๊ายบาย